สวัสดีค่ะ พี่เอนะคะ สวัสดีชาว BPK2 ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่เอจะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับ Product ใหม่ของโรงพยาบาลกันค่ะ ตอนนี้ทราบไหมคะว่าเรามีวัคซีนไข้เลือดออกแล้วนะคะ ตอนนี้วัคซีนที่เรานำเข้ามาเนี่ยเป็นแบบ 2 เข็มนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยที่เรามีคือ 3 เข็ม 3 เข็มเราจะต้องตรวจภูมิคุ้มกันก่อนนะคะ แต่ตอนนี้คือ 2 เข็มเราไม่ต้องตรวจภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ เราสามารถฉีดได้เลยนะคะ แล้วทราบไหมคะตอนนี้ไข้เลือดออกระบาดหนักมากๆเลยนะคะ ยอดผู้ป่วยติดเชื้อตั้งแต่เดือนมกราจนถึงสิงหาเนี่ยประมาณ 65,000 รายนะคะ และยอดคนไข้เสียชีวิตนี่อยู่ที่ 70 รายนะคะ เราจึงต้องมากระตุ้นนะคะ ให้ประชาชนนะคะได้รับวัคซีนตัวไข้เลือดออกกันนะคะ วัคซีนไข้เลือดออกเราไม่ได้บอกนะคะ หลังฉีดไปแล้วจะคุ้มกันได้ 100% นะคะ มันจะป้องกันได้อยู่ที่ 80.2% เท่านั้นนะคะ ต้องถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ และลดอัตราการนอนโรงพยาบาลนะคะ อยู่ที่ 90.4% เลยนะคะ อายุที่ฉีดได้ล่ะคะ เราจะฉีดได้ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่นะคะ อายุตั้งแต่ 4 ปีนะคะ จนถึง 60 ปีนะคะ เว้นระยะก็คือ 3 เดือนนะคะ ก็คือถ้าฉีดครบ 2 เข็มไปแล้วจะคุ้มกันไปได้เลยคือ 5 ปีนะคะภูมิจะขึ้นนะคะ ตั้งแต่ เข็มแรกนะคะ 2 สัปดาห์นะคะ ภูมิก็จะเริ่มขึ้นแล้ว แต่จะขึ้นได้ดีก็คือประมาณ 4 สัปดาห์นะคะ พอฉีดครบ 2 เข็มก็คือขึ้นยาวเลยค่ะ 5 ปีเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้ววัคซีนตัวนี้ล่ะคะ เราจะฉีดกันตัวชั้นใต้ผิวหนังนะคะ ตรงต้นแขนนะคะ และผลข้างเคียงหลังฉีดล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัวนะคะ เพราะว่าวัคซีนตัวนี้เป็นเชื้อเป็นนะคะ มีอาการปวดศีรษะหรือว่าเป็นไข้นะคะ แต่ว่าจะหายไปได้เองนะคะ ประมาณ 1-2 วันเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ได้มีผลข้างเคียงใดๆมากนะคะ แล้ววัคซีนตัวนี้มีคนถามมาว่า ถ้าคนที่เป็นไข้เลือดออกแล้วอยากฉีดทำยังไงล่ะคะ ต้องให้หายจากไข้เลือดออกก่อนอย่างน้อยคือ 6 เดือนนะคะ แล้วค่อยมาฉีดกันนะคะ และมีคนถามมาอีกนะคะว่าถ้าในระหว่างฉีดเข็ม1แล้วบังเอิญไปติดเชื้อไข้เลือดออกแล้วจะทำยังไง เหมือนกันค่ะ เว้นระยะ 6 เดือนเหมือนกันนะคะ และมีอีกนะคะ ถามมาอีกว่าถ้าฉีดเข็ม1ไปแล้วนะคะ แล้ว พบว่าเกิดตั้งท้องขึ้นมาเราจะทำยังไงนะคะ เราก็ต้องรอให้คลอดบุตรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ และให้หลังจากให้นมบุตรแล้วนะคะ จนลูกไม่ดื่มนมแล้วนะคะ เว้นระยะ 6 เดือนนะคะ เราถึงค่อยมาฉีดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ และ ผู้ที่ห้ามเลยไม่ฉีดเลยก็คือหญิงตั้งครรภ์นะคะ ห้ามฉีดวัคซีนตัวนี้ และก็หญิงให้นมบุตรนะคะ คนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ เช่น คนไข้ HIV คนไข้โรค SLE นะคะ ที่กินยากดภูมิคุ้มกันนะคะ ตัวนี้เราห้ามฉีดเลย เราไม่ให้ฉีดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นเลยค่ะ เข็มเดียวเรา อยู่ที่ 3,200 นะคะ แต่ตอนนี้โปรโมชั่นเรา 2 เข็มจะอยู่ที่ 4990 เท่านั้นนะคะ ยังไงนะคะ มาฉีดได้นะคะ แนะนำนะคะให้คนไข้มาฉีดได้เลยค่ะ ที่แผนกอายุรกรรมนะคะ โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต2นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย